เมื่อวานเราเพิ่งไปทำประกันมะเร็ง Cancer Fix กับ MSIG มา แกไม่ทำบ้างเหรอ
อายุแค่เนี้ยนะ ไม่เป็นหรอกมะเร็งอ่ะ
แต่คนวัยทำงานอายุ สามสิบ ปีต้นๆ ก็มีอัตราเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งสูงถึง หกสิบจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
ประกันพวกนี้กว่าจะจ่ายนะ ก็ระยะสุดท้ายแล้วอะ
แต่ประกันมะเร็ง Cancer Fix เลือกความคุ้มครองมะเร็งทุกระยะสูงสุดถึง ห้าแสน บาทเลยนะเว้ย
เก็บเงินไว้ดีกว่า
ค่าเบี้ยรายปีเริ่มต้นแค่วันละ หนึ่งจุดเจ็ด บาทเองนะ
ก็ที่ประกันมันเพิ่มขึ้นทุกปีอะมันแพง
อายุน้อยเบี้ยยิ่งถูก และคงที่ตลอดระยะเวลาประกัน นานถึง หกสิบสี่ ปี อย่าคิดเยอะ รีบซื้อเลย เพราะซื้อแล้วถึงอายุมากขึ้น แต่ค่าเบี้ยไม่มีเพิ่ม
นี่พลอย แกขายประกันเราปะเนี่ย
เปล่า เราแค่อยากให้แกได้เจอสิ่งดีๆอะ
MSIG เราเห็นคุณค่าในทุกสิ่งสำคัญที่มีต่อคุณ